นี้
โอ๊ย
เพราะว่ามันจะ
เฮ้ยเมื่อกี้อย่าเท
โต๊ะครับ
The X'ter Channal สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Anda X'ter Channal
มาทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์อะไรผักเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนสี
โอเคครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ
อันดาครับ
น้องคนนี้ชื่ออะไรคะ
น้องฮันนี่
น้องฮันนี่
อันดาขอกินนี่
ชื่ออะไรครับ
น้องฮานาครับ
น้องฮานาน ชื่ออะไรคะ โฟกัสค่ะ วันนี้เราจะมาทำผักเปลี่ยนสีใช่ไหมคะ มีเราต้องก่อนอื่นเราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างเด็กๆมีแก้วน้ำใช่ไหมค
มี
แก้วน้ำเติมน้ำแล้วก็ผัก
ะ แล้วก็น้ำเติมน้ำใส่ลงไปใช่ไหมคะแล้วก็ผักกาดใช่ไหมคะ
แล้วก็ที่สี
แล้วก็สีผสมอะไร
แล้วก็สีผสมอาหาร
ใครเอาสีอะไรคะ
สีเขียว
เฮียเอาสีเขียวอันดาสีเหลือง
อันดาสีเหลืองครับ
หมวยเอาสีอะไร
หมวยเอาสีอะไรคะ สีชมพู พี่โฟกัสล่ะ
เอาสีแดงไหมคะ
สีแดง โอเคค่ะ สีเขียวเทให้หมดถุงเลยนะคะ ของพี่โฟกัสให้คุณใหม่แกะก่อน
ว้าว
มันเหมือนไข่ดาวมากกว่านะถามสีดำนี่
สีเขียวค่ะ
เขียวเข้ม เฮ้ยมันยังไม่เห็นละลายขอตะเกียบหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวก็ละลาย
ทำไมมันอ่อนขนาดนั้นนะ
ของพี่โฟกัส
พี่โฟกัสอ่าน
ไม่จับหน่อย
อ๋อ โอเคครับ ไหนรังมดอ่ะ
เห็นไหม
ไม่เห็น ของพี่โฟกัสเทหมดเลย ของพี่โฟกัสสีชมพู พี่โฟกัสกับหมวยสีเหมือนกันเลย
สีแดง
เอาสีแดงเหรอ
ของคุณครูสี
ส้
ส้มภาษาอังกฤษ orange โอเคอ่ะแล้วภาษาอังกฤษสีเหลืองอะไรคะ
ม Orange
yellow อ่ะแล้วสีชมพูภาษาอังกฤษล่ะคะ
Yellow Pink
pink สีเขียว
Green
green สีแดง
Red
red สีแดงโอเค อ่ะเราไปแจกผักให้คนละหนึ่งชิ้นนะคะ
ครับผม
กัน
ไอ้มันพอดีคนไม่ได้ถาม
นี่ของ นะครับ
ใส่เลยนะมะ
เดี๋ยวเพิ่งใส่กัน
อย่าเพิ่ง
ได้ผักแล้วใช่ไหมคะในมือคนละหนึ่งชิ้นแล้วอ่ะ
อันนี้เรียกว่าผักอะไรคะ
ผักอะไรคะผักกาด
ผักชี
ผัก
<laughs> ผักกาด
วันนี้เราเรียนรู้เรื่องผักกาดเปลี่ยนอะไรคะ
เยส
เปลี่ยนสี เด็กๆมีสีของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราเอา ผักจุ่มลงไปในสีเลย เห็นไหมนี่ของครูวางอย่างนี้
โอ๊ย
เพราะว่าวันนี้จะมาเรียนรู้เรื่องการลำเลียงน้ำใช่ไหมคะลำเลียงสารอาหารใช่ไหมคะไม่ต้องยกขึ้นเอาแช่ลงไปเลยค่ะเด็กๆเห็นไหม ว่าผักเนี่ยมันจะมีเส้นรากอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมลูก มันจะคอยดูดน้ำลำเลียงน้ำขึ้นมาใช่ไหมคะ อันดาไม่ต้องยัดลงไปสิอันดา เด็กดูเด็กยื่นแก้วออกมาดูไม่ต้องแล้ว
ของเฮียขยำขยี้
อันนี้ของพี่โฟกัสสีอะไรนะ
ดูอย่างนี้พอ
สีแดง
สีแดงค่ะ
ของเฮียสีอะไรคะ
สีเขียวครับ
ของหมวยสีอะไรคะ
เพราะว่า การที่
ฟูของพี่อันดาสีเหลือง
เด็กๆคะดู น้ำใช่ไหมคะ มันจะดูดสีขึ้นไปใช่ไหมคะ โดยผักกาดดูดขึ้นมาใช่ไหมคะ มันคือการลำเลียงเลยคะ สารอาหารใช่ไหมคะถ้าทำให้เกิดปฏิกิริยาคือผักมันจะเปลี่ยนสีใช่ไหมลูก เปลี่ยนสีตามน้ำที่เราเตรียมไว้ในแก้วภาชนะของเราใช่ไหมคะ
แล้วถ้ารอชั่วโมง
ไม่ถึงหรอกลูกลองดูว่ามันจะ เริ่มมันค่อยๆดูดขึ้นไป
แล้วไปเล่นรอกันเลยไหม
ค่อยๆดูดขึ้นไปใช่ไหมคะไหนอันดาดูนี่ของอันดาสีเหลืองใช่ไหมไม่ต้องไปจับนะลูกเดี๋ยวดูคอยดูว่ามันจะลำเลียงขึ้นไป
แล้วเราใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงอ่ะ
ไปเล่นรอกันเลยไหม
ถึงชั่วโมงไหม
ไม่ถึงหรอกเลยสักพักหนึ่ง
ทีนี้เด็กๆไปเล่นอะไรเลยนะ
ไปเล่นชุบชุบ
ไปเล่นชิงช้าเหรอ โอเคค่ะป่ะ
แล้วเราค่อยมาดู
เราค่อยกลับมาดูนะคะ โอเค
เอาได้ออกก่อน3 คน โอ้นายอ่ะอันดาไม่เล่นแล้วไม่ใช่เหรอลูก เริ่มดูดแล้วครับ ยังไม่ได้พูด
ของอันดาดูดยัง
ดูแล้วครับ
ของหมวยล่ะของหมวยก็ดูดแล้วนี่
เริ่มดูดแล้วค่ะ
โอ้เริ่มดูดแล้วค่ะ ของพี่โฟกัสล่ะ
เริ่มดูด
เริ่มดูดแล้วของเฮียล่ะคะ
แล้วครับ
ดูดแล้วครับ เราใช้ระยะเวลากี่นาที
3 ชั่วโมง
ยังไม่ถึงลูก ใช้ระยะเวลาประมาณ อันนี้ประมาณ 10 นาที
3 ชั่วโมงครึ่ง นาทีนะคะ
ประมาณ10 นาที
เดี๋ยวไปเจอกันที่ เดี๋ยวเจอ
มาใช่ไหมคะ จากรากข้างล่างดูดสีขึ้นมาในสารอาหารขึ้นมากลายเป็นจาก ผักแล้วสีขาวกับสีเขียวอ่อนใช่ไหมคะกลายของอันดากลายเป็นสีอะไรลูก
เหลือง
สีเหลืองแล้วนี่ของน้องอะไรนะคะ น้องฮันนี่น้องฮันนี่น้ำสีชมพูใช่ไหมคะสีชมพูอาจจะจางหน่อยแต่ว่ามันก็ลำเลียงขึ้นมาเห็นไหมคะเป็นก้านแล้วเนี่ยดูดขึ้นมาเป็นสีชมพูมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เรียนแปดค่ะ
ค่ะมีการเปลี่ยนแปลงต่อไปของพี่ฮานาพี่ฮานาสีอะไรครับ
สีเขียวครับ
สีเขียว
สีเขียว สีเขียวของพี่ฮานันมี
นี่นะคะลงคะ
ลำเลียงไหมคะ ลองหยิบขึ้นมาดูซิ
เห็นไหมลำเลียงขึ้นมาไหมน้ำเขียวเลี้ยงขึ้นมาหรือเปล่า
ผักเดิมเป็นสีเขียวอ่อน ตอนนี้ขึ้นมาเป็นสีเขียวเข้มไหมคะ
เขียวเข้มแล้วสวยไหมคะ สว
ของพี่โฟกัสล่ะ
ยคนสุดท้ายของใครของพี่โฟกัสโฟกัสสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดง
ลำเลียงเป็นสี เห็นไหมท่อน้ำลำเลียงออกมาเป็นสีแดง
มาดู สุดท้ายของคุณครูสีอะไรคะ
สี
สีส
ส้ม้
มเห็นไหมมันเปลี่ยนไหม
แต่ทำไมมันเหมือนสีแดงจัง
เปลี่ยนไหมลูกสีมันใกล้เคียงกันไงคะเห็นไหมดูขึ้นมาแล้วเป็นสีส้มไหมคะ
มันเหมือนสีแดงมากกว่า
เป็นสีส้ม
แต่พอมันเป็นน้ำใช่ไหมมันเป็นสีแดง
ใช่ เด็กๆสนุกไหมวันนี้ได้ความรู้เพิ่มไหมคะได้เป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยเลยวันนี้
โอเค ต่อไปเราเอาแก้ว
แล้วจะทำการลองทดลองผสมสีกันว่าถ้าเราเอาสีนี้มาผสมสีนี้มันจะกลายเป็นสีอะไรอยากเล่นไหมอยากลองไหม
เรนโบว์เรนโบว์เรนโบว์
อยากลองเราเอาผักออกก่อนเนาะไอเด็กดูนะคะครูลองผสมสีเหลืองกับสีอะไรคะ
อันดาไปนั่งตรงนู้นครับ
สีแดงภาษาอังกฤษ
อะไรนะ
red สีแดงสีเหลืองก็ yellow ลองผสมกันจะกลายเป็นสีอะไรดูนะคะ
สีอะไรอ่ะ
แทนแทนแทน เป็นสีอะไร
ไม่เป็นสีอะไรลูก
ขอลองสิ
มันคล้ายกับสีส้มไหนสีส้มไหนแก้วนี้ไหมแก้วนี้เหมือนกันไหมคล้ายๆกันไหมสีส้มไหมเพราะว่ามันเกิดปฏิกิริยากันใช่ไหมลูกสีเหลืองกับสีอะไรเมื่อกี้
สีแดง
สีแดงกลายเป็นสี ส้มเนี่ยเห็นไหมลูกลองดูเนี่ยเห็นไหมมันกลายเป็นสีส้ม
ว่าแล้ว
เห็นไหมเหมือนกันไหม ใกล้เคียงไหมคะ
ว่า
ใกล้เคียง เป็นสีส้ม
พี่อันดาใส่ขยะค่ะ ต่อไป
ผักทิ้งเหรอ
เอาผักทิ้งเฮียจะเก็บไว้ไหมให้หม่าม้าดูไหม เก็บไว้เหรอ เก็บไว้ให้หม่าม้าดูตอนเย็นเนาะ
ก็ใส่แก้วเหมือนเดิม
โอเคค่ะเดี๋ยวใส่แก้วเหมือนเดิม แต่เราเอาเก็บแก้วไว้เนาะ
วันนี้
โอเค
การทดลองเพียงแค่นี้นะคะ
เด็กๆ
เด็กได้รู้ว่าการผสมสีจะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงของสีใช่ไหมคะ มา
วันนี้ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ใน คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง
Anda X'TER Channal
กดแชร์กด subscribe
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
กดไลค์กดติดตามให้ช่อง Anda X'TER ด้วยนะครับ บ๊ายบาย